ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมปาว KWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมว่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่ได้เข้ามาในเกม Free Fire เรานะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมของกล่องทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับผมมานะครับผมที่ Free Fire เรานะครับผมได้ไป collab เนาะกับทรชนคนปล้นโลกนะครับผมมานะครับแล้วก็กิจกรรมนี้เคยเข้ามาแล้วล่ะรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็รอบนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับซึ่ง ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับผมในส่วนนี้นะครับนี่เราเห็นเลยนะครับว่าในการสุ่มหนึ่งรอบนะครับก่อนนี้จะมียี่สิบห้า diamond เนาะก็จะมีในส่วนของ skin เสื้อผ้านะครับผมนี่ครับเป็นเซ็ตทรชนคนปล้นโลกนะครับผมแล้วก็ skin ice wall ด้วยนี่ skin ice wall สวยมากนะครับผมก็อยากได้ skin ice wall นะคือผมมองว่า skin ice wall มันสวยจริงๆนะครับนี่คือ skin ice wall ครับ นี่แล้วก็นี่คือ skin หมวกครับผมซึ่งสำหรับ skin หมวกนะครับผมก็ถือว่าสวยนะในความคิดของผมว่า skin หมวกก็สวยกางเกงก็สวยเสื้อผ้าก็สวยครับนี่นะครับสวยหมดเลยนะครับนี่สวยหมดเลยครับนี่เสื้อผ้าผมนี่สวยมากนะครับผมก็คือเซ็ตเสื้อผ้านะครับผมแบ็คโอโคนิก้านั่นแหละนะครับในส่วนนี้นะครับนี่คือเสื้อผ้าเนาะแบ็คโอโคนิก้านะครับ นี่ครับผมสวยมากนะครับนี่คือ skin กางเกงแบ็คโอโคนิก้าผมนี่ครับสวยเหมือนกันนะครับแล้วก็ถัดไปคือ skin รองเท้าครับ skin รองเท้าแบ็คโอโคนิก้าก็สวยเหมือนกันนะเท่ดีนะครับนี่คือของผู้หญิงกับบ้านนะผู้หญิงก็จะมีในส่วนของหมวกนะครับเสื้อผ้านะ แล้วก็ในส่วนของกางเกงด้วยนะครับนี่กางเกงนะครับนี่สวยมากแล้วก็รองเท้าครับสวยเหมือนกัน นะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ชายก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะเป็นเซตแบบไมเนอร์เนาะนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นเซตไมเนอร์นะครับมิสเตอร์ไมเนอร์นะครับนี่เสื้อผ้าครับเมื่อกี้คือหมวกมิสเตอร์ไมเนอร์นี่เสื้อผ้านะครับถัดไปก็คือในส่วนของ กางเกงนะครับผมมากางเกงมิสเตอร์ไมเนอร์นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับในส่วนของกางเกงนะครับนี่คือกางเกงนะครับกางเกงมิสเตอร์ไมเนอร์ครับสวยเหมือนกัน นะครับถัดไปคือรองเท้าครับผมนี่ครับรองเท้ามิสเตอร์ไมเนอร์ นะครับ สวยไหมนี่คือ skin กระเป๋าด้วยนะครับผมภายในนี่ก็มีในส่วนของ skin กระเป๋าครับแล้วก็ในส่วนของ skin กล่องศพก็มีนะนี่ให้ผมเดี๋ยวให้ดู skin กล่องศพด้วยนะครับนี่คือ skin กล่องศพครับสวยไหมสวยไหม สวยมากเนาะนะครับนี่คือ skin กล่องศพนะครับถัดไปก็คือในส่วนของ skin นะครับผม ice wall นะครับไม่ใช่ ice wall ดิขอไป skin สเก็ตบอร์ดครับหรือว่า skin เซิร์ฟสเก็ตนั่นเองนะครับสวยเหมือนกันนะครับ airboard นะครับสวยเหมือนกันเห็นไหมครับจะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับสีชมพูเป็นสีส้มได้นะเห็นไหมครับนี่สีชมพูสามารถเปลี่ยนเป็นสีส้มได้นะครับถัดไปนะครับผมก็คือในส่วนของ skin ร่มชูชีพนะครับนี่คือ skin ร่มชูชีพครับซึ่ง ถ้าหากเรามี item เหล่านี้อยู่แล้วครับก็จะขึ้นคำว่ามีแล้วครับแต่ถ้าหากเราไม่มีก็จะไม่ขึ้นนะนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะยังมีนะครับผมในส่วนของโคเคนนะครับผมมีโคเคนด้วยนะนอกจาก skin นะครับ airboard skin กล่องสุ่มเนาะหรือว่า skin ลบชูชีพเบอร์ skin ลบชูชีพนะครับแล้วก็มีโคเคนสิบโคเคนนะครับห้าโคเคนสองโคเคนแล้วก็หนึ่งโคเคนด้วยนะครับผมในส่วนนี้ นะครับผมมานะครับเห็นไหมครับซึ่งเราสามารถนำโคเคนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหนึ่งโคเคนสองโคเคนห้าโคเคนหรือว่าสิบโคเคนนะครับเราสามารถที่จะนำเข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับผมนี่ครับก็จะมีราคาบอกเลยนะครับว่า ว่าเราอยากได้อะไรแล้วจะใช้กี่โคเคนนะครับผมในการแลกนะครับก็จะมีบอกหมดเลยนะครับนี่นะครับเราก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกดูได้นะครับว่าไอเทมที่เราอยากได้นั้นราคากี่โคเคนนะครับ นี่ครับมี skin เสื้อผ้าด้วยนี่อ่านะครับนี่ก็จะเซ็ตแรกสุดก็จะใช้เยอะหน่อยนะ นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับผมซึ่งสำหรับในการสุ่มหนึ่งรอบนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับว่าเราจะเสียนะครับ ยี่สิบห้า diamond นะครับผมในการสุ่มหนึ่งรอบนะครับผมนี่ยี่สิบห้า diamond นะครับ ซึ่ง ในการสุ่มสิบรอบนะครับเราจะเสียประมาณสองร้อยห้าสิบ diamond เนาะแต่สมมุติว่าเราอยากสุ่มยี่สิบรอบนะครับแล้วเรามีคูปองลดราคานะครับผมก็จะเหลือเพียงแค่สี่ร้อย diamond เนาะในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าให้ดูแล้วกันนะครับขอให้ผมห้าร้อย diamond นะครับถ้าเราสุ่มไปห้าร้อย diamond นะครับผมเราใช้คูปองลดลงหนึ่งร้อย diamond ก็เหลือแค่สี่ร้อย diamond ขออภัยด้วยนะพูดผิดไปนิดหน่อยนะครับนี่นะครับซึ่ง ในส่วนนี้ผมในคลิปนี้ก็ขอแค่มารีวิวกิจกรรมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะขออนุญาตยังไม่สุ่มแล้วกันนะครับผมเพราะว่างบประมาณ diamond ผมยังมีไม่เยอะเนาะในส่วนนี้ก็ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนี่นะครับสวยเหมือนกันนะใครที่อยากได้ก็คือรีบเข้ามาสุ่มเลยนะครับผมอยากที่บอกเลยนะครับว่ามันคือเซตคอลโลโซนของโปโลนะครับผมซึ่งจะเป็นเซต limited นะครับเมื่อไปเซต limited นะครับผมแน่นอนครับว่าถ้าเราจัดนำ ไอ ดี นี้ไปขายครับสมมุติเราสุ่มแล้วเราก็มีเซตคอลโลโซนของโปโลมี ice wall นะครับหรือว่ามีในส่วนเสื้อผ้านะเราก็สามารถนำไปขายได้ในราคาที่ดีกว่าการที่เราแบบไม่มีของ rare หรือว่าของ limited เลยนะครับใน ไอ ดี เรานะครับเพราะของ limited นี่แหละครับจะช่วยดึงดูดให้เราขายได้ดีขึ้นนะครับ อ่ะนะครับผมก็เอาไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ